นะครับรูด 5 เด้อให้พี่น้องทางสปป.ลาวเป็นเรื่องสมมุติ
ฟังนอยกัน นอยรูดห้า
นะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 เมษายน 67 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ แล้วก็อยู่กับอาจารย์นอตตี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ลูกศิษย์ก็ทำการส่งน้ำพระนะคะ แล้วก็ส่งน้ำ องค์ปู่องค์ย่านะคะ แล้วก็รอบๆตำหนักนะคะ ทุกท่านสามารถส่งได้ทุกองค์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนอยกัน
นอยนะครับรูด 5 เด้อให้พี่น้องทางสปป.ลาวเป็นเรื่องสมมุติ
นอยรูดห้า
นะครับ54
หน่อยรูดห้านะครับ54
ห้าสี่
52
ห้าสอง
52
42
42
59ครับผม
59
ฟังอีกครั้ง54 52 42แล้วก็59 3ตัวมี542แล้วก็549ครับ542กับ549ครับเม็ดเดียว5445ครับสำหรับฮานอยเด้อพี่น้องเด้อสาธุนะครับเด้อ
5452
ฮานอยนะคะ วันนี้วันที่ 7
542กับ549ครับ ก็อาจารย์เป็นคนดีใครๆก็รักค่ะอาจารย์ใจดีจังจัดรถให้กลับบ้านอนุโมทนาบุญเด้อ ถูกหวยรวมกันมาฟังรวมทั้งเราเม้นด้วยสาธุครับนะครับเนาะนะครับบางครั้งคำว่าเทวดาเดินดินเนี่ย สาธุครับพี่สุเมตตาก็ไม่ได้มาพบนุกนะผมทำบุญมาเนี่ยตั้งแต่ผมจำความได้คือปี58 ปี 58 59คิดดูกี่ปีแล้วนะครับประมาณ10ปีแล้ว
น้อยได้ยังครับพี่น้องเมื่อกี้นี่แหละ ตอนนี้เลยเนาะ โอ้ปัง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 
นะครับ จำได้ไหมน้ำท่วมอุบลปี 62 ผมก็ไป
ที่คือมาจ้าเลขทูปเป็นใช่
หมดเงินหลายแสนนะครับผมก็ไปน้ำท่วมปีไหนผมไปทุกปีนะครับโควิด
58 เขมจิรานะครับ
ปี 63เนี่ยผมรับคนกลับบ้าน 3,000 เกือบ 4,000 คนผมหมดเงินไป 1,700,000 กว่าบาทนะครับก็เป็นพี่ๆช่วยมาด้วยนะครับแล้วก็เงินส่วนตัวด้วยนะครับเนาะ แล้วก็มาปีนี้ก็ทำประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าให้แต่หวยเด้อนะครับทำบุญอยู่เป็นประจำอยู่แล้วสำนักเรานะครับเนาะ คนที่มาด่าเขาจะมองเราด้านเดียวไงผมก็ไม่ค่อยใส่ใจหรอกครับคนที่มาด่านะ เดี๋ยวคนที่รักก็มีเนี่ยคนก็มาไหว้ครูครับเนี่ยคนที่น่าใส่ใจแล้วก็คนที่ดูอยู่เนี่ยนะครับเนาะ แม่เขาก็มาไหว้ครูนะครับมาสงน้ำครู สาธุนะครับแม่ย่างวนมาสามรอบแล้วแม่เด้อ สงน้ำพระอะไรจังสงครูนะครับเด้อ แม่เขาก็มาสงน้ำครูตอนนี้คนก็ทั่วสำนักเลยมีทุกจุดครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะในถ้ำก็มีนะหลายคนก็มาในช่วงสงกรานต์เนี้ยใครจะเดินทางมาก็มาได้ที่ บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตั้งว่าตำหนักปู่ใหญ่น็อตแต่ว่าถ้าไม่อยากเข้าป่าตั้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนพอมาถึงนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่น็อตครับเปิดตั้งแต่9โมงจนถึง18นาฬิกานะครับช่วงนี้นะครับเนาะส่วนวันที่16เมษายนงานมาลัยสงกรานต์เริ่มบ่าย3โมงจนถึง3ทุ่มนะครับขอเรียนเชิญทุกคนเริ่มมาม่วนน้ำกันครับพี่น้องช่วงนี้นิดหน่อยเล่นน้ำแล้วนะครับเปียกเด้อไปขี่มอเตอร์ไซค์มาเปียกเด้อ
ใช่เมื่อวานก็เล่นแล้ว
เล่นเยอะไหมข้างใน
เล่นเริ่มเล่นแล้วค่ะ
ขากลับมีเต็มเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
บ้านครูหลอดนะเล่น
มีแต่เด็กใช่ไหมยังไม่มีผู้ใหญ่
ใช่แต่เด็ก
ตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่วันที่3ที่4นู่น
อยู่วันนี้เห็นข่าวที่ชลบุรีเขาเล่นกันหมดแล้วเนี่ยวัดไหลเขา
ค่ะ
เขาเริ่ม
อืม
เล่นแล้ว
เล่นกันหลายวันแล้ว
ดูใน TikTok เล่นเรื่อยๆเขามาเบิ่งไล่สดอาจารย์ให้กำลังใจคือว่าโอ้มาเป็นงู
เฮ้ยเฮ้ย
สาธุเด้อพี่ศูนย์เด้อ ไปรอบที่สองแล้วไม่เจออาจารย์สักที
เดี๋ยวมาย้ำนอยให้นะคะนอยวันที่7เมษายนนะคะทุกท่านเนาะ
มาอีกไหมครับ
นอยวันที่7เมษายนนะคะทุกท่านรูด 5นะคะแนวทางเนาะ
จะได้เจอกันมา เน้นมาเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงบ่ายจะได้เจอกัน
ย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางนะคะ
ไปมาแล้วอาจารย์
รัฐบาลเวียดนามนะคะ <coughs> ของอาจารย์น๊อตตี้นะคะ อาจารย์ก็ให้มารูด5นะคะมี52 42 59เม็ดเดียว5445นะคะ3ตัวมี542แล้วก็549นะคะ อย่าให้แคปเอาเลยนะ เตรียมแคปเอานะคะเนาะแนวทางรัฐบาลเวียดนามนะคะ3นอยนะคะเน้นไปที่นอยปกตินะคะ เดี๋ยวให้แคปนะคะทุกคน แคปเอานะคะทุกท่านนี่ย้อนแสงหรือเปล่า แคปเอาได้เลย แคปนะ1 2 3 4นะคะไปแล้วนะ รัฐบาลเวียดนามนะคะฮานอยเนาะนอยปกติ คลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีโชคลาภนะคะฮานอยนะคะประจำงวดวันที่7 เมษายน 2567 นะคะเนาะยังไงก็ฝากเป็นแนวทางนะคะของอาจารย์นอตตี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ